จากคราวที่แล้วนะครับที่พี่เอ๋ได้แนะนำเรื่องอรถตระกูล RX ให้เรารู้จักแล้ว วันนี้เรามาดูรถที่พี่เอ๋กับเพื่อนๆสะสมไว้นะครับพี่เอ๋สวัสดีอีกครั้งครับ
ดีครับ
พี่เอ๋ครับวันนี้มาให้พี่เอ๋พาดูรถนะฮะที่อยู่ในกลุ่มของเรา
ครับผม อ่า
เริ่มจากคันแรกเลยคันนี้เป็น
RX
ครับ
ร้อยสิบห้า
ครับผมตัวนี้เป็นลักษณะภายนอกเก็บเดิมไหมครับ
เก็บเดิมครับ
ครับ
เก็บเดิม
คันนี้เจ้าของใช้งานขนาดไหนยังไงฮะ
ก็คันนี้ขี่ทุกวันนะ
ครับ
คันนี้ขี่ทุกวัน
คือรถเอามาปรับสภาพแล้วใช้งานได้เหมือนรถปกติเลยครับคันนี้มีอะไรที่เราใส่เพิ่มเติมไปไหมฮะ
ปกติครับ ก็มีไส้ในมันไม่ไม่ไม่ใช่ RX แล้ว
ครับ
อันนี้ไส้ในคอร์ดทั้งหมด
ครับ
เสื้อฝาลูกแหวนเป็นคอร์ดหมด
ครับก็เพิ่มความจุกระบอกสูบแล้วความแรงเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ เพิ่มขึ้น
ครับผมเพราะฉะนั้นอยากจะเห็นได้ว่ารถส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่ๆใช้งานกันจะเปลี่ยนระบบเบรกหน้าเป็นดิสแล้ว
เปลี่ยนเป็นดิสแล้วครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัย
ครับผม ฮะคือมันเบรกอยู่ดีกว่า
ได้มันมั่นใจกว่า
ครับผมคือคือพี่เอ๋อธิบายนิดนึงว่าทำไมเบรกดำมันถึงเอาไม่อยู่แล้วสมัยนี้
ก็ด้วยด้วยด้วยเขาเรียกว่าด้วยอายุการใช้งานของของของดัม
ครับ
แล้วก็ชุดผ้าเบรก
ฮะ
สมัยนี้ซึ่งซึ่งผ้าเบรกสมัยนี้มันเบรกได้ไม่ดีเหมือนสมัยก่อน
ครับ ครับหรือผ้าเบรกในยุคก่อนนู้นน่ะมันทำออกมาได้คุณคุณภาพมันสูงกว่า
คุณคุณภาพ ใช่
ครับตอนนี้ถึงเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่มันก็ไม่ไม่ตามสั่งละ
มันไม่จึก
อ่า
มันไม่จึก
ครับเพราะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนมาใช้ดิสเบรกกัน
ก็เปลี่ยนเป็นดิสเพื่อเพื่อความปลอดภัยของคนใช้ใช้รถดีกว่า
ครับผมฮะโอเคงั้นขยับมาที่คันต่อไปคันนี้
อันนี้ก็ RX
ฮะครับ
คันนี้เป็นเป็น RX คันแรกของผมนะ
อ่าครับ
ที่ที่ที่
ที่เอา
ที่ช่วงนั้นคือสิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
คือคือมีคนเขากลับมาเล่นกันเนี่ย
อ่า
ผมก็ไปหาไปควานมา แต่จริงๆผมว่าผมอยากได้คอร์ด
ครับ
แต่ไปได้ S
ครับ
เป็นซากมา
อ่า
ผมก็มาบิ้วใหม่
ครับ
มามาทำเออผมผมอยากจะขี่อย่างเงี้ย ผมก็ทำอย่างเงี้ย
อ่า อ่ามันเป็นมันเป็นสไตล์เราอ่ะมันถ่ายทอดความเป็นตัวเราครับนี่คือมาจากเรียกว่าเป็นเข่ง
ใช่มันเป็นสไตล์เราใช่ เป็นเข่งนะคันคันคันนี้เป็นซาก
แล้วพี่เอ๋ก็ค่อยๆมาไล่ครับ
ส่วนใหญ่รถผมจะมาเป็นซากหมด
ไล่เก็บอะไร ฮะ
จะไม่มีมาเป็นคันเลย
ครับ
ทุกคัน
แต่กรณีที่มาเป็นเข่งก็ต้องมีเอกสาร
มีมี
อ่า
มีต้องต้องมีเอกสาร
ครับ ครับ
เพื่อมันจะได้ไปต่อ
อ่า
ไม่งั้นเราเราเราเป็นเจ้าของมันไม่ได้
ครับเริ่มใช้งานอะไรมันก็ไม่ไม่ได้สะดวก
ใช่
ครับผมอย่าง S คันนี้คือคันแรกที่พี่เอ๋เริ่มทำเริ่มปั้นในตระกูล RX ครับ
ใช่ คือทำทำเองทุกอย่าง
ครับผมแต่เห็นว่าคันนี้ใส่เป็นล้อแม็ก
ล้อแม็ก
อ่าอันนี้มันล้อแม็กของอะไรพี่เอ๋
ล้อแม็ก ล้อแม็กอ่าอาร์ไอร้อย
ครับ
ตัวนี้จะจะค่อนข้างจะหายากหน่อย
ฮะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน
มีน้อยครับ
ครับผมปัจจุบันราคาเท่าไหร่แล้วครับแม็กคู่นี้
ก็น่าจะคู่ละหมื่น
ครับผมอืม
คู่ละหมื่น
ครับ
แต่ถ้าถ้าถ้าออกไป ประเทศเพื่อนบ้านก็
ฮะ
ก็คูณสิบ
โอ้โหครับ
<laughs>
เพราะของที่หายากแล้วมันสวยมีเอกลักษณ์ของมัน
ใช
นะครับ
่
อืม คันนี้ก็ทำเครื่องให้สมบูรณ์เหมือนเหมือนทุกๆคันที่พี่เอ๋ทำฮะ
สมบูรณ์ครับใช่
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราไล่ไปดูตาม generation ของมันเลย อาร์ เอ็กซ์อะนะ RX มาคันนี้
ได้ได้อ่า นี้แบบ เดิมจ๋า
ครับ
เปลี่ยนแค่ดิสนอกนั้นเดิม เดิมสุดๆแล้ว
ครับ เรียกว่าภายนอกเนี่ยอุปกรณ์ครบ
ครบทุกอย่างอันอันนี้เดิมเดิมทั้งคัน
ครับ ฮะ
ยกเว้นดิสอย่างเดียวนอกนั้นเดิมหมด
ครับ ครับผม
เพจกระเป๋าแท้เพจถังแท้
ฮะ
ทุกอย่าง เพียงแต่ทำสี
อ่า
แค่นั้นเอง
แต่ว่า part พวกนี้เป็นเป็นเป็นอะไหล่แท้
อะไรแท้
แท้แท้โรงงานแล้วเราก็มาทำสีให้มันสวย
แท้โรงงาน ใช่
สวยใหม่ครับนี่คือถือว่าเป็นเอกลักษณ์ครบๆของ Yamaha อาร์
ใช่ใช่เอส
เอส เรียกว่าเพื่อนๆเอาไปดูมันแบบได้ว่าเนี่ย
สีสีนี้
ฮะ
จะหล่อสุดแล้ว
รุ่นยอดนิยมของ S เลย
ใช่ ยอดนิยม
ฮะ ครับ
อันนี้หล่อสุดแล้ว
ฮะก็อันนี้คืออะไหล่ครบๆกระจงกระจกอะไรแบบนี้เลยจากโรงงาน
ใช่
ฮะ
นี่กระจกแท้
ครับ ซึ่งปัจจุบันยังหาได้ไหมครับพวกอะไหล่ภายนอกแท้ๆอย่างนี้
เอ่อหาได้ครับแต่อยู่ในมือพ่อค้าหมดแล้ว
ฮะ อ่า
ราคาก็จะสูง
ครับ
แต่จริงๆผมเป็นคนทำรถที่ ผมเน้นแท้แค่เครื่อง
อ่า
ภายนอก ไม่ต้องแท้ก็ได้
อ่า เหตุผลที่ทำไมต้องอะไหล่เครื่องต้องแท้พี่เอ๋
ก็ด้วยด้วยด้วยการใช้งาน
ครับ
เพื่อให้มันมีคุณภาพ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าขี่ไปแล้วซ่อมไป
อืม
คุณทำทีเดียวเนี่ยในเครื่องคุณ ยัดแท้ให้หมด
ครับ
จบ
อ่าคือทำเครื่องให้มันสมบูรณ์
สมบูรณ์
ส่วนภายนอกในอุปกรณ์ส่วนควบภายนอก
มันมันปรับเปลี่ยนได้ข้างนอกมันปรับเปลี่ยนได้
ครับ อย่างหน้ากงหน้ากากอาจจะใช้เทียมได้อะไรพวกนี้อ่า
ได้ ได้หมด
ครับเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องเครื่องยนต์เป็นอันดับเริ่มต้น
ผมผมให้ความสำคัญเครื่องยนต์มากกว่า
ครับผมอ่า
อ่า
อันต่อไปครับพี่เอ๋
อ่าโอเค
ต่อไปเป็นเจนต่อไปของตระกูล RX ก็จะเป็น
อ่า RX ก็จะเป็น RXK
ฮะ RXK หรือที่เราเรียกชื่อเล่นว่า Concorde
Concorde
คันนี้ของ
อันนี้ของก็ของผมอีก
ของพี่เอ๋นะฮะ
ครับผม
คันนี้ สภาพสีจะดูซีดๆหน่อยเพราะมันเป็น
เดิมโรงงานเลยครับ
สีเดิมโรงงาน
คันนี้เดิมโรงงาน
จดทะเบียนปีอะไรนะครับพี่เอ๋
สามสองครับ
ครับ
อันนี้สามสอง
อ่า
จะ
ถือว่า อะไหล่ภายนอกครบๆเลย
ใช่
สิ่งที่ทำก็คือเครื่องยนต์เหมือนเดิมครับคือ
เครื่องยนต์ แล้วก็เปลี่ยนดิสแค่นั้นเอง
ครับฮะคือรถรถเนี่ยรถมันอายุมันมากแล้วอันดับแรกเลยที่ต้องทำก็คือเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ครับ
ครับผม
สำคัญที่สุดคือเครื่องยนต์
ฮะ ดูเปรียบเทียบดูนะฮะคันนี้ของพี่เอ๋คือสีแท้เดิมโรงงานกับคันนี้
แท้เดิมโรงงานอันนี้
ของพี่สมาชิกพี่สมาชิกในกลุ่ม
บิ้วใหม่ ใช่บิ้วใหม่
ก็คือในโทนสีเดียวกันแต่นี่เขาบิ้วใหม่ให้มันมันสวยฮะ
ใช่ อันนี้บิ้วใหม่
ก็จะใส่อุปกรณ์ร่วมสมัยแล้วคันนี้ ดิสเบรกกันสะบัดอะไรพวกนี้
อ่า ใช่
ครับ
คันนี้ก็จะเป็น อ่าคลัตช์ เจ อาร์ แล้ว
อ่า คือระบบคลัตช์เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้พวกตระกูลไอเขาก็เปลี่ยนมาใช้คลัตช์ เจ อาร์
ใช่
ทำไมครับทำไมเลือกใช้คลัตช์
ก
เจ อาร์
็ เหตุผลของที่เปลี่ยนมาเป็น เจ อาร์ เนี่ย คือระบบลูกเบี้ยวเดิม
ฮะ
ที่ฝา
อืม
มันคอน
มันสึกมันสึกหรออ่า
มันสึก คอน
ครับ
กำกำคลัตช์ได้ไม่เต็ม
ครับ
เข้าเกียร์ว่างยาก
อ่า
ก็พัฒนามาเป็นฝา เจ อาร์
ครับผม
ซึ่งอยู่ฝั่งขวา
ครับ
ฝั่งซ้ายตัดทิ้ง
อ่าครับ
ไม่ใช้ มาใช้ฝั่งขวา
ครับ ซึ่งในกระบวนการที่จะแปลงคลัตช์ เจ อาร์ มาใส่เนี่ยตัวแข้งเครื่องเราต้องทำอะไรมัน
ก็ทำที่ฝา
ท่านฮะ
แต่ช่างก็ต้อง นิดนึงมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรองศา
ครับ
องศาที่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 จะบิด
ฮะ
ต้องต้องเป๊ะ
อืม
พวก ตามเพื่อนที่ทำเขาก็จะทำจิกไว้
ครับ
ตัดฝา เจ อาร์ มาสวมกับฝาคอนคอร์ด
ครับ ซึ่ง
เพื่อเพื่อให้ได้ระยะ
ครับอันนี้คือช่างที่จะทำต้องมีความละเอียดหน่อย
ใช่ใช่
ซี้ซั้วทำไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับผมแล้วถ้าไม่ใช้คลัตช์ เจ อาร์ ใช้คลัตช์อะไรได้บ้างครับ
ก็ส่วนตัวผมผมจะแปลงเป็นเอาของ อาร์ เอ็ก แซดมาใส่
ครับอืม
ผม ผมเรียกว่าคานนิ่ม
อ่า
เอ่อ ถามว่านิ่มไหมลองลองบีบบีบคันคันทองนี้ก็ได้
อ่ะ มันให้ผลต่างกันคือเรื่องเวลาเราบีบคลัตช์
ใช่ใช่
อ่า อาร์ เอ็ก แซด มันจะนิ่มนิ่มนวลกว่า
นิ่มนิ่มกว่า
บีบ อ่า ครับโอเคก็เป็นทางเลือกว่าจะจะจะทำเป็น step ไหนครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อที่
ใช่
ตัว คันนี้ เป็น
ไอ เค ฉลอง ยี่สิบ ปี
ครับตัวนี้คือยี่สิบปีทองแท้ๆเลยครับอย่างที่เบ๋เคยแนะนำไปเช็คได้จากหน้าเล่ม
แท้ๆเลย ใช่
เลขเครื่องปีจดทะเบียนต่างๆ
ใช่
ครับผมคันนี้ก็ถือว่าเก็บเอกลักษณ์ ของยี่สิบปีครบ
ครบครับล้อ
ฮะ
ล้อเหล็กทองยูเนียน
ครับ ฮะ
ตอนนั้นผมผมได้มาแค่ล้อเหล็กทองยูเนียน
ครับ
ผมยังหาคาทาตาโกะไม่ได้
ฮะคือ
เพราะจริงๆของเขาเป็นคาทาตาโกะ
อ่า คือในล็อตของสีทองยี่สิบปีทองเนี่ยล้อมันจะมีมี อย่างถ้าคาสโกเนี่ยคือล้อนอก
ล้อนอก
ของรุ่นแรกเลย
ใช่
ซึ่งแน่นอนปัจจุบันหายาก
หายากมาก
ครับ
หายากมาก
ฮะ
แต่ผมได้มาแล้ว
ครับ แล้วคู่ไปเท่าไหร่ครับราคาเดี๋ยวนี้
โหล้อล้อเหล็กเฉยๆนี่แพงแพงนะ
ครับ ฮะ
เอ่อพูดถึงว่าแพงไหมก็ เฉพาะล้อเหล็กเฉยๆเนี่ยคู่ต้องมีสามสี่พันบาท
ครับอืม
แต่เขาจะขายหรือเปล่าเท่านั้น
อืมคนมีจะขายหรือเปล่าอ่าฮะ
ใช่
ก็ก็ถือว่าเป็นตัวไฮไลท์อีกอันหนึ่งรบกวนพี่เอ๋เชิญด้านในครับไปทางนู้น
ใช่ อ่าครับผม
มาถึงคันคันนี้ก่อนสีทองเหมือนกัน
สีทองเหมือนกัน
คันนี้เป็น
อาร์ เอ็ก แซด
อาร์ เอ็กซ์ รุ่นที่พี่เอ๋เคยเล่าให้ฟังว่า อาร์ เอ็กซ์ เองก็มีรุ่น
สีทองเหมือนกันแต่มีน้อย
สีทองครับ ครับ คือจริงๆแล้วโรงงานอ่าสยามยามาฮ่าตอนนั้นก็ทำ อาร์ เอ็กซ์ สีทอง
ทำครับ
ตามหลัง ยี่สิบ ปีมา
ตามหลังอยู่ หลายปีเหมือนกันนะ
ครับ
ปีสองปีแหละ
ฮะ ก็พูดถึงว่าแปลกตาเหมือนกันไม่ค่อยได้เห็น ไอ แซดสีทอง
ไม่ค่อยค่อยเจอครับ
ครับ
มีน้อย
ฮะ
แล้วคนจะไม่ค่อยทำสีทองกันด้วยไอ
เออครับ
แซด
ฮะ
มันดูแปลกประหลาดแต่ผมผมชอบในความแปลกประหลาดของมันนี่แหละ
อืม ครับ และด้วยในตอนที่เขาออกมาเนี่ยคนเอาสีทองไปทำสีอื่นอีกต่างหากด้วยไหมฮะใช่ไหมมันก็เลยทำให้สีทองยิ่งยิ่งหายไปเลย
ใช่ใช่ หายไปเลย
ครับ
หายากตอนนี้แทบจะไม่มีแทบจะไม่มีเลย
ฮะ ครับ อืม
หายากกว่ายี่สิบปีทองคอนคอร์ดอีก
ครับผมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ต่อไปครับพี่เอ๋ตอนนี้เป็นทางเป็นในส่วนของ
อ่า ไอ เค
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งจะทำเป็นตัว ร่วมสมัยแล้วจะเป็น
ฮะอย่างอย่างทรงนี้เขาเรียกอะไรครับพี่เอ๋
เขาเขาเรียกกันตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ก็คือจับมันมาย่อให้
ย่อลง
ห้าให้ให้มันดูเพียว
ย่อลง เพรียว
อ่า
กระชับ
ครับ
เล็กๆ
อย่างคันนี้ทรงแต่งเนี่ยถือว่าเป็นทรงในยุคนู้นเลยไหมครับพี่เอ๋หรือเป็นทรงร่วมสมัยแล้ว
อันนี้อันนี้เป็นร่วมสมัย
ครับอืม
อันนี้จะเป็นสมัยใหม่นะ
ครับก็คือถังอันนี้ทรงนี้เขาเรียกอะไรนะฮะ
มะละกอ
มะละกอ
ย่อย่อให้เล็ก
ครับแฮนด์เฮิร์นอะไรเลย
เพื่อจะได้เติมน้ำมันบ่อยๆในทริป
<laughs> เวลาออกทริปกันเราจะได้แวะเติมเติมทั้ง
หรือว่าจะได้แวะบ่อยๆเติมรถด้วยเติมคนด้วย
เติมรถด้วยเติมเติมคนด้วยครับผมไอความที่ทำให้มันเล็กเนี่ยพี่เอ๋การจัดทรงเนี้ยมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
นิดนิดหน่อย
ฮะอย่างช่วงอย่างช่วงหน้า
ช่วงหน้าก็ย่อลง
ฮะ
จากแกนสามสิบก็เหลือยี่สิบหกเปลี่ยนชุดเบรกเปลี่ยนสวิงอาร์มใหม่ใส่เกียร์โยง
ครับ ฮะ ครับ
ท่อม้วนเลด
ฮะ
ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคน
อ่าแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ทุนที่จะเลือกครับ
ใช่ใช่
แต่ที่ที่เห็นเห็นเลยคือเปลือยกลาง
เปลือยยังไงก็เปลือย
เอกลักษณ์เลย ครับ เฟรมก็ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็นิยมเฟรมแดง
เป็นแดง
อ่าครับ
อันนี้ชมพู
อ่าครับก็
<laughs> อันนี้ชมพู
มันเป็นสไตล์ของแต่ละคนแล้ว
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ ฮะแต่นี้ก็คือทรงตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ครับผม
จะเพียวๆหน่อย
ครับผมแล้วอย่างคันนี้
คันนี้ผม ทำ เป็นยุค สมัยก่อนเลยสมัยก่อนจะปาดถังอยู่ประมาณนี้
ฮะ ครับ
เป็นยุคเก้าสิบ
ครับผมคือในยุคนู้นน่ะเขาไม่มีไอ้ถังที่ตีเป็นทรงมะละกอก
ไม่มีครับ เมื่อ็ก่อนจะตีกัน
คือ
ประมาณนี้เลย
เอาถังเอาถังเดิมไปปาด
ใช่
ครับผมแล้วก็จับเบาะแต่งเล็กๆมาใส่ครับ
เล็กๆมาใส่
คือสมัยสมัยก่อนอย่างที่ว่าอะไหล่ไม่เยอะของเล่นมันไม่เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่เมื่อก่อนต้องฝาโมโน
อ่าครับ
อ่าต้องมีฝาโมโน
ครับ ครับ
ฝาใส
อ่า เปลือยกลาง
เปลือยกลาง
ครับ
ท่อเลด
อ่า
แต่คันคันนี้ผมใส่ท่อท่อท่อผ่า
ครับอย่างสมัยก่อนคืออาจจะท่อเดิมมาผ่า
ใช่ใช่
ตีกลวยอะไรก็แล้วแต่ ฮะ
ท่อผ่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นคลัตช์นิ่มที่ผมทำ
ครับอ่าไหนลองบีบ อืมอ่าก็ประมาณนี้
ใช่จะจะจะนิ่มกว่า
ครับ
คลัตช์ เจ อาร์ หน่อย
ฮะก็ถือว่าครบถ้วน
แล้วก็มีลูกเล่นนิดๆแกะสลักไว้
ฮะ อ่าอ่า
งานแกะ
อ๋อมีมีงาน custom งาน
งานงานงานแกะ
งานละเอียดละเอียดอ่าครับ
นิดหน่อย
ก็นอกจากอันนี้คือเป็นเทรนด์แต่งตามตามที่เขานิยมกันนะเนาะ
ใช่ใช่
ครับพี่เอ๋ยังสร้างรถค่อนข้างประหลาดอยู่คันหนึ่ง
มีเอ่อถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่ามันมันคือคอนคอร์ด
ฮะมัน ครับผมก็ถกเถียงกันอยู่ว่า
เป็นเป็นเป็นคาเฟ่คันแรกที่ผมทำ
ครับ
คันเนี้ย
<laughs> ความเป็นคอร์ดของมันอยู่แค่ที่
เครื่อง
ครับผม
เห็นแค่เครื่องเท่านั้นกับท่อ
ครับฮะ
นอกนั้น ไม่ใช่ของมันเลย
แนวแนวคิดที่พี่เอ๋สร้างคันนี้คือ
ไม่ไม่อยากเหมือนใครอ่ะ
อ่า
ไม่อยากเหมือนใครแล้วแบบทำไมเราต้องเอารถสี่จังหวะ
ครับ มาทำคาเฟ่
ไปทำคาเฟ่
อ่า
สองจังหวะก็ทำได้
คอร์ดที่เราคุ้นเคยเนี่ยแหละฮะโดยอะไรต่างๆพี่เอ๋ก็เลือกยังไงที่เอามาใส่คันนี้
อ่า ดูก่อนว่ามันเข้ากันไหม
ฮะ อ่า
พอเลือกดูมาเข้ากันไหม
ครับ
ชุดหน้า ที แซด
อ่า
แกนใหญ่หน่อยเพื่อเพื่อเพื่อให้หน้ามันกว้างแล้วใส่ยางได้ใหญ่
ครับ อ่าคือเราต้องการใส่ยางใหญ่เพราะฉะนั้นแผงคอต้องกว้าง
ใช่ใช่ ต้องกว้าง
โช้คใหญ่
โช้คใหญ่
ฮะจัดทรงคาเฟ่ก็จับแฮนด์จับใต้แผงคอซะ
ใช่ก็ดูลงตัวอยู่อะคันนี้คันนี้ทะเบียนเต็มนะทะเบียนเดิม
ครับ ฮะฮะ อ่าครับผมจัดทรงหล่อๆแล้วอย่างนี้ต่อภาษีโอนขนส่งได้
ได้แต่บางบาง
อ่า
บางที่เขาก็จะให้เราปิด
อ่าตัวฝากระเป๋า
หาฝาหาฝาฝามาปิด
อ่าครับ ครับ
ถึงจะต่อทะเบียนได้
อ่าแต่ทำมาทรงนี้แล้วก็ถือว่าขี่ใช้งานอะไรต่ออะไรได้
ปกติครับ
หล่อๆ
ปกติหล่อ
ครับผม ทรงนี้ประมาณอย่างนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ๆคันนี้ ถ้าจำไม่ผิดไม่น่าจะถึงสามหมื่นนะ
อืมฮะก็ได้รถที่เป็นสไตล์ของตัวเอง
ใช่ใช่
ครับ ก็ถือว่าในนี้ ที่พี่เอ๋พาดูก็มีต่างๆนานา
ใช่
ทั้งรถเดิมรถแต่ง
อ่าฮะ
ก็เลือกเอาว่าเพื่อนๆอยากจะทำรถในทรงไหนประมาณไหนเหมือนเดิมถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับตระกูล RX
ครับ
ปรึกษาพี่เอ๋ได้
ได้ครับ
ทางเพจ Facebook นะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋มากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ